สวัสดีค่ะ นานาชานอนชนบทนอร์เวย์ค่ะ เดินหาใบ ผักชีล้อมไม่เห็นเดินมาลงเขามา <laughs> ได้1 กิโล <laughs> กำลังลงเขา เดินลงมาได้1 กิโลยังไม่เห็นผักชีล้อม เห็นแล้วแต่ว่าหน้าบ้านคนอื่นก็เลยเดินผ่าน ดูธรรมชาติไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เนินบ้านคนอื่นเขา เจอแต่อะไรไม่รู้คล้ายๆใบสตรอเบอรี่แต่ก็ เยอะมากเลย รอรถคุณสา คุณสายังไม่ขับลงมาค่ะ โอ้ยดอกฟันสิงโต กำลังเดินลงเขา นี่ดอกฟันสิงโต เป็นทุ่งเลยค่ะ แต่ไม่เก็บนะคะ ดอกฟันสิงโต มันเยอะ เสียงรถดัง ดอกไม้ หลบรถก่อน รถขึ้นเนิน รถขึ้นเนินเสียงจะดัง รถแทรกเตอร์ ขึ้นเนินเสียงดัง ถ้าทางนู้นไปสวีเดนนะคะ แต่เขาปิดพรมแดน เราอยู่เมืองที่ติดสวีเดนสตู้เหรียญ เมโลเกนคู่มูล เดินมา ได้โล1 กิโลแล้ว หอบแล้วค่ะ ชิวๆธรรมชาติทางนู้นค่ะสวีเดน ขับไป20 ขับไป20 โลก็จะถึง อันนี้บ้านพักตากอากาศ อยู่บนเนินค่ะ ของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ของเรา โอ้โห เดินมาโลครึ่งแล้วมั้งเนี่ย คุณสายไม่มาเลย เสียงรถที่วิ่งมาจากสวีเดนนะคะ ใช่เลยเหมือนดอกสตรอเบอรี่เลยเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกสตรอเบอรี่ เนี่ยดอกสตรอเบอรี่ป่า เราก็ว่าใช่นะ ต้นสตรอเบอรี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ สตรอเบอรี่เยอะเลย แล้วเดินเก็บสตรอเบอรี่ไปปลูกที่บ้านดู ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามชมนานาชาแนลชนบทนอร์เวย์นะคะ สวัสดีค่ะ เก็บสตรอเบอรี่ป่าไปปลูกที่บ้าน